สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นคืนสุดท้าย ที่เรามานอนที่หมู่บ้านนี้นะคะ2 คืนนะคะ หมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ สงบเงียบมากๆ นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์เก่า วันนี้ก็จะมีฝนตกโปรยๆนะคะ ที่อิตาลีนะคะ แล้วก็ มีหมอกลง ก็จะเป็นหมู่บ้านที่คันผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นความงามนะ แต่เราเข้ามาสัมผัสข้างในเรา จะรู้ถึงความเงียบสงบมากนะสะอาด เพราะว่าเราสังเกตว่าจะมี คนทำความสะอาดนะคะ รถเก็บ ฝาดถูตลอดนะคะ ถนนหนทางของเขา สะอาดเงียบสงบมากๆนะคะทุกคน ก็จะเป็นหมู่บ้านติดภูเขา ก็จะมีผสมผสานทำไร่ไวน์นะคะ หมู่บ้าน ดี โมเชส เดี๋ยวพี่นีภาคผิดนะคะ เพราะว่า จะไม่ค่อยถนัดเรื่องการ พูดชื่อนะคะ เพราะว่า มีปัญหาเรื่องการเอ่ยชื่อนะคะ หมู่บ้านนี้ก็จะเก่าแก่ มากกว่า 2,000 ปีนะคะ สมัยก่อนนู้นก็จะเป็น พวกโคมานะคะ เข้ามา เป็นเมืองพวกโคมาเขาอยู่ แล้วต่อมาก็ มาขึ้นเป็นเมือง ของอิตาลี ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษาฝรั่งเศส แต่พอ ขึ้นเป็นเมืองของอิตาลีเขาก็ จำเป็นที่จะให้ ทุกคนเรียนภาษาอิตาลีนะคะ เงียบสงบมากๆเลยนะ เราแทบจะไม่ได้ยินเสียงผู้คนคุยเลยอะทุกคน เขาจะเป็นร้านอาหาร บ้านเมืองก็จะสร้าง ดูหลังคานะคะ ถ้าเราดูข้างนอก ผู้คนก็จะ อยู่ กันก็จะมีร้านดอกไม้ มีอะไร ตามปกติ มีร้านอาหารนะคะ ก็จะเป็น บ้านพักก็จะเป็น โรงแรมนะ ถ้าเรามอง จากข้างนอก ถ้าขับรถผ่านเมืองนี้เนาะเราก็จะเห็น ความงาม ของเมืองนะคะ ดู หลังคาบ้านสังเกต พี่นีก็จะเก็บภาพ นิดๆหน่อยๆมาฝากนะคะ ก่อนกลับแล้วต่อไปเราก็จะไป ถ่ายตาม ปราสาทนะคะ เมืองนี้ก็ไม่ค่อยมีประวัติอะไรมากมายนะคะ ที่ถามเขาเนาะ พี่นีจะชอบใจ บ้านเมืองพวกนี้เพราะว่าเขาสร้างด้วยหิน นี่นะคะ ชื่อของหมู่บ้านนะคะ โมเชก ส่วนใหญ่ บ้านนะคะ ถ้ายังไม่บำรุงอนุรักษ์เขาจะสร้าง เป็นหินนะคะ หลังคาก็จะเป็นเหมือนหินเนาะ หลังคา บ้านนะ ก็จะเป็น แต่บางครั้งเขาก็เอามา ซ่อมแซมบ้างนะคะเปลี่ยนแปลงบ้าง สิ่งที่เราชอบใจมากๆก็ตรงที่ว่า คนสมัยก่อนนะคะ ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ แต่สามารถ ทำหมู่บ้านเนาะ บ้านที่สวย เมืองนี้ก็จะผ่านมา ประมาณ อันนี้ก็จะเป็นตู้หนังสือ ก็จะผ่านมา ก็ตั้งได้มากกว่า 2,000 ปีนะคะ อย่างโรงแรมที่เรามานอนเนาะ ก็ใหญ่โตมากนะหลายชั้น ห้องเก็บของก็ให้พาไปดูเนาะ ห้องนู้นห้องนี้ห้องอะไรแบบเนี้ย ก็เย็นนะคะ พี่นีคิดว่า บ้านที่ก่อ ขึ้นด้วยหินนะคะ มันก็จะเย็นมากเนาะขนาดพี่นีเดินเข้าอุโมงค์นี่นะ ก็ยังเย็นแล้วนะคะทุกคน
Però questo qua grosso qua
จากที่เรานอนนะคะ บ้านที่เขาสร้างด้วยหินเนาะ พี่นีก็เข้าไปนอน แต่มีความรู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ เขาก็สบายหลับสบายมาก คือหลับสบายนะนอน ไม่หนาวนะ เป็นโรงแรมนะ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ก็ก่อตั้งตั้งแต่เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวดูก่อน 1940 1900 ถึง 1945 หรืออะไรอ่ะ เริ่มต้น 1915 1000 ถึง 1918 ก็คงจะเป็นประวัตินะคะทุกคน ก็คือเราก็เก็บเอามาฝากนิดๆหน่อยๆเนาะ เราอาจจะพากไม่เป็น เราอาจจะพากไม่เป็นนะคะ แต่ว่าพี่นีก็แค่นำเสนอภาพก็รู้นิดๆหน่อยๆเราก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะทุกคน เราก็จะไปต่อนะคะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นโรงแรมที่พี่นี่มานอนนะคะ สีเหลืองที่มีขีดเขียนนะคะ แต่ข้างในข้างนอกเราจะเห็นสภาพแบบนี้นะ แต่ข้างในเป็นหินหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่นีจะพาไปดูข้างในนิดนึงนะคะ ด้านหน้าโรงแรมนะคะทุกคน ข้างด้านในก็จะเป็นหินหมดนะคะ เป็นไม้เป็นหินหมด เราก็ขอขอบคุณที่เราได้มาพักผ่อน ขอบคุณป้าเลที่พามานะคะ ก็จะเป็นไม้ผสมปูนหมดเลยนะคะทุกคน หินนะคะ หิน คนสมัยก่อนเขาก็ก่อสร้างได้ดีมาก พี่นีก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ให้พี่นีเพื่อเป็นกำลังใจไปเที่ยวที่ไหนก็จะเก็บภาพบรรยากาศดีๆ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ